สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงพยาบาลวังน้อยนะครับ ผมนายวิพัฒน์แพ่งสุวรรณนะครับ พยาบาลวิชาชีพ ปฏิบัติการประจำแผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินและนิติเวชโรงพยาบาลวังน้อยนะครับ จบหลักสูตรพยาบาลวิชาชีพ เฉพาะทางนะครับ ด้านเวชปฏิบัติฉุกเฉินครับ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับน้องพยาบาลศาสตร์บัณฑิตทุกคนนะครับ ที่จะเข้าสู่ที่แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินและนิติเวชโรงพยาบาลวังน้อยนะครับ จุดแรกของเรานะครับคือจุด triage นะครับ จุดนี้น้องๆจะต้องเตรียมความรู้เรื่องของการคัดแยกผู้ป่วยนะครับ ว่ามีกี่ระดับกี่สีนะครับ การประเมินผู้ป่วยการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ เพื่อนำผู้ป่วยเข้าไปสู่แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาผู้ป่วยเข้าไปด้านในนะครับ หลังจากที่เราคัดแยกผู้ป่วยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะพาผู้ป่วยเข้าไปสู่ห้องฉุกเฉินนะครับ ห้องแรกนะครับเป็นห้อง resuscitation room นะครับ เป็นห้องสำหรับผู้ป่วยเลเวลหนึ่งนะครับ ที่จะเข้าไปนะครับ ให้น้องๆศึกษาเรื่องของการคัดแยกผู้ป่วย แล้วก็การดูแลผู้ป่วยระดับที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องผู้ป่วย resuscitation นะครับ เช่น ผู้ป่วย cardiac arrest นะครับผู้ป่วยหมดสติเรียกไม่รู้สึกตัวนะครับ หายใจเหนื่อยรุนแรงหรือว่ามีอาการชักก็จะนำเข้าห้องนี้นะครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้อง negative pressure นะครับสำหรับผู้ป่วยที่สงสัยโรคติดต่อรุนแรงนะครับ เช่นเมอร์ซาโควิด สิบเก้า วัณโรคนะครับ ก็จะย้ายผู้ป่วยมาอยู่ในตู้นี้นะครับ ต่อไปนะครับก็คือเตียงหมายเลขสี่และหมายเลขห้านะครับ เป็นเตียงสำหรับ observe ผู้ป่วยกลุ่ม emergency นะครับที่ต้องได้รับการ observe อย่างใกล้ชิดนะครับสามโรคที่น้องๆต้องรู้นะครับ ก็คือหนึ่งโรค stroke นะครับ STEMI แล้วก็ sepsis นะครับเป็นสามโรค the must ที่น้องๆต้องรู้สำหรับการมาฝึกงานที่ห้องฉุกเฉินนะครับ และกลุ่ม emergency ต่างๆน้องๆก็จะต้องเตรียมความรู้มานะครับ ด้วยความที่เราเป็นพยาบาลนะครับ หน้าที่ของเราคือการดูแลผู้ป่วยนะครับ ทุกครั้งที่มีผู้ป่วยนอนลงที่เตียงนะครับ ให้น้องๆนะครับทานเครื่อง monitor vital sign นะครับ เพื่อเป็นการ observe แล้วก็การดูแลผู้ป่วย monitoring ผู้ป่วยทุกครั้งนะครับ หลังจากผู้ป่วยลงเตียง สำหรับเตียงหกเตียงเจ็ดเตียงแปดนะครับ คือเตียงสำหรับการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุนะครับ การดูแลผู้ป่วย trauma ความรู้ที่น้องๆต้องเตรียมมานะครับ ก็คือการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ การเย็บแผลนะครับ ที่น้องๆจะต้องเตรียมมานะครับ คือการดูแลผู้ป่วยสัตว์กัดหรือโรคยอดนิยมเช่นโรคพิษสุนัขบ้านะครับน้องๆก็จะต้องเตรียมความรู้มานะครับ ในการดูแลผู้ป่วยนะครับ จะมีเซต dressing wound นะครับ เซต suture เซต flushing นะครับ อันนี้คือเข็มนะครับ silk ไนลอนนะครับ ที่สำหรับการเย็บแผลถุงมือ sterile ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้คือเซตการสวนปัสสาวะนะครับ ทั้ง intermittent cath แล้วก็การ Foley ครับ ตู้นี้นะครับคือตู้สำหรับการเก็บยานะครับ จะเป็นพวกยาวัคซีนนะครับ ที่หลักๆที่เราจะใช้ก็คือหนึ่ง วัคซีน rabies วัคซีนนะครับ อีลิกนะครับ ที่น้องๆจะต้องเตรียมความรู้มาครับ บาดทะยักนะครับ แล้วก็มีน้ำเกลือนะครับ น้ำเกลือเย็นสำหรับพวกกลุ่มโรค heat stroke นะครับ ในบางครั้งอาจจะต้องเป็นต้องให้เซรุ่มพิษแก้พิษงูนะครับเราก็จะมีทั้งหมดสามประเภทนะครับ คืองูเห่างูแมวเซาแล้วก็งูเขียวหางไหม้นะครับ น้องๆก็เตรียมความรู้มาในการดูแลผู้ป่วยตามกลุ่มโรคนี้นะครับ อันนี้ก็คือห้องล้างเครื่องมือนะครับ หลังจากน้องๆทำหัตถการเรียบร้อยเนี่ยก็ให้น้องๆเนี่ยมาเก็บเครื่องมือที่ห้องนี้นะครับ เราจะมีการแยกอุปกรณ์นะครับ ก็คือนำมาใส่ที่ซิงค์ล้างจานตรงนี้นะครับผ้าที่เปื้อนเลือดหรือสารคัดหลั่งผู้ป่วยให้มาใส่ ที่ถังนี้นะครับสำหรับผ้าที่ไม่มีเปื้อนสารคัดหลั่งให้มาใส่ที่ถังนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ๆเนี่ยเจ้าหน้าที่นะครับ จะมาช่วยทำการคัดแยกให้อีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดสำหรับทำหัตถการนะครับ น้องๆที่มาประจำ station หัตถการนะครับ ก็จะมีหัตถการมาวางไว้ตรงนี้นะครับ หัตถการหลักๆก็จะคือหัตถการล้างแผลฉีดยานะครับ ที่มียาฉีดยาตามนัดนะครับ การฉีดวัคซีนนะครับ ก็จะมาทำที่ตรงจุดนี้นะ อันนี้ก็เป็นห้องหัตถการนะครับ ให้พยาบาลมาทำหัตถการในห้องนี้ครับ สำหรับตู้นี้นะครับ เป็นตู้ของ solution ต่างๆนะครับพวกน้ำเกลือน้องๆก็สามารถมาดูได้นะครับ ว่าคนไข้ประเภทไหนต้องใช้น้ำเกลือแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือตู้ยาหุ้นนะครับ ให้น้องๆนะครับ ศึกษามานะครับ ว่ายาประเภทไหนใช้อะไรนะครับ อันนี้เป็น ipratropium นะครับให้น้องๆศึกษามาว่ายาตัวนี้เหมาะกับกลุ่มโรคอะไรนะครับ อันนี้คือ Ventolin นะครับ และอันนี้นะครับก็คือ Symbicort นะครับ ให้น้องๆศึกษามาว่ายาสองประเภทนี้นะครับ เหมาะกับผู้ป่วยโรคไหนนะครับ เวลามีผู้ป่วยเข้ามานะครับน้องๆสามารถมาประเมินผู้ป่วยเบื้องต้นเช่นการทำกล่องนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ระบุนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็น ลิ้นชักนะครับสำหรับคิวเลือดนะครับ อันนี้การกระปุก specimen ต่างๆ หรือ เอ ยู ซี นะครับ แล้วก็พวก voucher นะครับน้องๆก็สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้ อันนี้นะครับเป็นเป็นรถเข็นยานะครับให้น้องๆเตรียมทักษะการพยาบาลขั้นพื้นฐานนะครับ การเตรียมผู้ป่วยก่อนฉีดยานะครับ ทักษะการประเมินผู้ป่วยทั้งหมดขั้นต่ำ เจ็ด อาร์ นะครับ ก่อนฉีดยาผู้ป่วยนะครับ หลัก identify นะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดจะมีตามนี้นะครับ ให้น้องๆเลือกให้ถูกนะครับ syringe อินซูลินนะครับ ให้น้องๆเรียนรู้เรื่องของ syringe อินซูลินมาด้วยนะครับ ว่า syringe อินซูลินเหมาะกับผู้ป่วยเท่าไหร่แล้วการฉีดเนี่ย ต้องฉีดขั้นตอนยังไงนะครับ นี่นะครับคือรถรถฉีดยา หลังจากทำหัตถการเรียบร้อยนะครับ น้องๆห้ามทำการเทคนิค one hand technique อย่างนี้นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนทำนะครับพี่ขออนุญาตหักคะแนนนะครับ เพราะเป็นความเสี่ยงทำให้มีเข็มทิ่มต่ำได้ครับ ให้น้องๆนะครับนำเข็มนะครับ ไปทิ้งที่ถังเข็มในลักษณะนี้นะครับ ถ้าน้องนำเข็มนะครับ วางไปที่ช่องที่กว้างที่สุดนะครับ วางไว้อย่างนี้เลย และเลื่อนไปนะครับ ช่องที่เล็กที่สุดนะครับ เอียงไปด้านขวาเบาๆนะครับ เข็มก็จะหลุดออกอย่างนี้นะครับ หวังว่าคงไม่เจอน้องๆนักศึกษาพยาบาลในการทำเทคนิค one hand technique แล้วไม่เจอใครเกิดเข็มทิ่มต่ำนะครับ อันนี้คือเครื่อง อี เค จี สิบสอง lead นะครับ ให้น้องๆศึกษาวิธีการติด อี เค จี สิบสอง lead นะครับ การอ่าน อี เค จี เบื้องต้นนะครับ ให้น้องศึกษามาด้วยครับ หลังห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ นี่คือโต๊ะ conference สำหรับน้องๆนะครับน้องๆสามารถนำกระเป๋านะครับไปเป็นห้องพักเบรกห้อง conference หรือห้องพบปะกับอาจารย์ได้นะครับ พี่ๆ preceptor ก็จะเข้ามาพูดคุยกับน้องๆในห้องนี้ สามารถวางกระเป๋าทานอาหารเบรกทานข้าวในห้องนี้ได้ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ให้น้องๆเนี่ยผู้หญิงนะครับเข้าที่ห้องน้ำห้องนี้นะครับ แล้วก็ผู้ชายเข้าห้องน้อง แผนกอุบัติเหตุฉุกเฉินและนิติเวชโรงพยาบาลวังน้อยก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับเข้ามาฝึกนะครับ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนฝึกอย่างมีความสุขครับ